มื้อนี้เราจะมา bypass iPhone 8 เนาะ iOS 14.7 น่าจะเป็น Beta 4 เนาะให้มันใส่ซิมได้ นี่เนาะ ที่สำคัญนะตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน iOS ของมันปัจจุบันนี่ก็คือ 14.7 14.7 น่าจะเป็น Beta 4 แล้วตัวนี้เนาะเพราะว่ามันบ่แม่น Beta 3 ฉะนั้นอันเครื่องที่มันรองรับ iPhone 8 iPhone X ที่รองรับอัน bypass บ่ว่าจะเป็นใส่ซิมหรือ Wi-Fi เจ้าจะต้องเป็น iOS 12.0 หา iOS 14.7 Beta 3 แล้วก็ยกเว้น iOS 14.6 เนาะแล้วก็ iOS 14.7 Beta 4 แล้วก็ iOS 15 นี่บ่รองรับเนาะ มาบอกง่ายๆก็คือนับตั้งแต่ iOS 14.7 Beta 3 ลงมาหา 12 ยกเว้น 14.6 เนาะ ง่ายๆเนาะเอามาเช็คเบิ่งอยู่ในแพท ปัจจุบันนี้มันอยู่นี่เนาะ สมมุติเราจะดาวน์โหลดตัวนี้ มันจะบ่มี Beta 2 แล้วเห็นบ่ Beta 2 Beta 3 มันจะบ่มีจะปิดไว้เนาะมันจะเปิดไว้แต่ 14.6 ฉะนั้นถึงว่าเราจะดาวน์โหลด 14.6 มาลงมันก็บ่ support อยู่ดีเพราะว่า 14.6 มันบ่รองรับการ bypass เนาะ 14.7 ที่มันรองรับก็คือรองรับแต่ Beta 1 Beta 2 Beta 3เนาะส่วน Beta 4 ก็คือบ่รองรับแล้วก็ iOS 15 บ่ว่าจะเป็น Beta หยังมันก็ยังบ่รองรับเนาะฉะนั้นวิธีแก้ของเรานี่จะเป็น iOS 14.7 Beta 4 แล้วเนาะเขาอัพเป็น 4 แล้วเห็นบ่186 1 18G68 น่าจะเป็น 4 ฉะนั้นเราจะไปดาวน์โหลด iOS สำหรับ iPhone 8 เป็น Beta 3 เนาะ ไปดาวน์โหลด เดี๋ยวไฟล์เขาจะแปะไว้ให้โหลดจากด้านนอก นี่เนาะ พอเข้าดาวน์โหลดนี่มันจะเป็น iOS 14.7 Beta 3 เนาะก็คือ 18G 5042 โหลดมาแล้วเนาะ มาใน3 YouTube เรามาเลือก import file desktop 4.7 18G 5042 C นี่เรามาเลือก ไปตัวนี้เนาะ รอมัน restore record หรือว่าไผที่ก่อน restore เนาะยังพันเขา recovery mode มาเข้าในนี้ enter recovery mode แต่มือถือจำเขา recovery mode มันจะไวกว่า ปานไปเองก็ได้เนาะ เป็นโหมดตัวนี้เนาะ โอเคสำเร็จแล้วเนาะ อันนี้เราถามมือถือเปิดขึ้นมาเนาะมาเช็คเบิ่ง iOS ของเจ้ามันจะเป็น 14.7 Beta 3 หรือว่าผู้ใดที่ยังเป็น iOS 14.7 Beta 2 Beta 3 Beta 1 ก็อย่าเนาะก็จะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันแสดงว่ามันรองรับแล้ว แต่ถ้าว่าในกรณีที่เฮ็ดแบบนี้เครื่องเจ้าเป็น iOS 14.7 Beta 4 ขึ้นไป หรือว่า iOS 14.6 เนาะเจ้าจึงเฮ็ดแบบนี้เนาะเห็นบ่ของเฮาผ่านแล้วเห็นบ่เป็น iOS 14.7 เนาะ 18G5042 นี่เป็น iOS 14.7 Beta 3 ตัวนี้เนาะ รองรับแล้วบัดนี้เฮาก็จะลองมันรองรับแล้ว แต่ว่าสถานะการ บัดนี้แล้วมันเฮา jailbreak บัดนี้เฮา downgrade มันเนาะให้มันเป็น 14.7 Beta 3 แล้วเนาะมันรองรับการบายพาสแล้ว แต่ต่อไปนี่ก็คือเฮาจะต้อง jailbreak เนาะเพราะว่าสถานะการ jailbreak ของเฮานี่มัน no เนาะเพราะว่าหลายคนที่มีปัญหาเวลาบายพาสยังบ่จักว่าต้อง jailbreak ก่อน บางคนก็ยังบ่เข้าใจส่วนบางคนส่วนหลายแล้วก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะฉะนั้นเฮาจะต้องไป jailbreak ก่อนของเฮานี่เป็น iOS 14.7 วิธีการ jailbreak ไปเบิ่งคลิปเก่าของเฮาก็ได้เนาะไปดาวน์โหลดไฟล์เนาะ คลิปของเฮาก็เคยสอนไปหลายคลิปแล้ว แต่มีคลิปหนึ่งที่เราสอนละเอียดดีเนาะให้เจ้าไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้จะเป็นคลิปตัวนี้เนาะ ให้เจ้าพิมพ์ว่า
สวัสดีท่านผู้ ชมทุกคนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการ jailbreak
jailbreak iOS 2.5.3 ตามนี้เนาะ สอนแบบละเอียดทุกขั้นตอน
iOS
หลายคนที่ยังถามว่าไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ไสเนาะก็ คนบ่จักก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเนาะก็แสดงเพิ่มเติม เลื่อนลงมาลุ่มนี้จะมีคนบอกว่า Secret เนาะ 0.12.4 ในนี้เนาะ คลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไฟล์มัน รอแป๊บนึงมันดาวน์โหลดสำเร็จหรือว่าด้านไฟล์ที่เราโหลดมากี่นี้ใช่ไหม ไปที่นี่เนาะ มาดาวน์โหลด Secret 0.12.4 เอาออกมาหน้าที่ท็อป เนาะคลิกแยกไฟล์แตกไฟล์ออกมา เปิดขึ้นมา มันจะมีคำว่า Rufus ตัวนี้เนาะ คลิกเปิด เชื่อมแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนาะผมลูกค้าเชื่อมแฟลชไดรฟ์ก่อน เชื่อมแฟลชไดรฟ์กับคอมนะแฟลชไดรฟ์ที่จะสร้างไฟล์ jailbreak
เหมือนผมเคยโหลดมาไอ้ jailbreak อะตัวเนี้ยผมอยู่มันอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้ว
โอ้มีแล้วใช่ไหมมีแล้ว jailbreak เลย
มีน่ะแล้วผมเปิดในมันแมนตัวเดียวกันบ่ แล้วแป๊บนึงนะ มันเหมือนตัวเนี้ยผมเคยเจอออกมา jailbreak แล้ว
ถ้าว่า jailbreak แล้วก็น่าจะอันเดียวแหละอันเดียวกันนั่นแหละ 0.12.4
ครับมันน่าจะอันเดียวแหละโอเคครับเดี๋ยวผม jailbreak ให้ครับแป๊บนึงครับ
โอเค
ครับ
วันนี้เราก็รอให้ลูกค้าของเรา jailbreak ก่อน
มันก็ขึ้น
ปิดอันนั้นก่อนก็ไป option มันก่อน
มันก็ เอาเขาไปแล้ววันนึงเนี่ย
เข้าไปอีกที่หนึ่งดิ มันจะยากนะ iPhone 8 iPhone 8 มันจะยากเข้าไปก่อน
มันกดอะไร เอาเข้าไปแล้ว
ปิด รีใหม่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 มันเป็นบางครั้งบางครั้งมันยาก
มันก็ติด
iPhone 8
แม่นบอก
Control Alternate Delete 3ปุ่ม มันจะบูตเข้ามาหน้านี้ใหม่
เดี๋ยว
มันจะยากนะตัว iPhone 8 iPhone X นี่มันจะยากบางที่เชื่อมบางที่ไม่เชื่อม มือถืออันนั้นนะเปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่ครับ
โอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คลิก ไปที่ไฟดูดิไฟ ไปติ๊กตัวด้านบนออกอีกทีหนึ่งดิ
ตัวไหนครับ
ตัวด้านบนชุดอะไรล่ะ
ได้บอก
กดย้อนมาใหม่ แบ็ก
แบ็คก่อน
มายัง ไม่มา ถอดมือถือเชื่อมใหม่ถอดมือถือเชื่อมใหม่มันเชื่อมก่อน ถือมันไม่เชื่อม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชื่อมมาแล้ว
มันเชื่อมแล้วเข้าไป option อีกที่หนึ่ง
ครับ
ไปปิดตัวด้านบน
โอเค
สตาร์ทโอเคสตาร์ทโอเค ทำมันผ่านทีเดียวเลยนะมันจะกลับยากนะ
ครับ
iPhone 8 iPhone X มันจะเจียวยากนิดหนึ่งถ้าคนไม่เข้าใจโอเคคลิก reboot ใหม่ reboot มือถือถอดแผ่นไดรฟ์ออก reboot
มันเป็นมานานเนี่ย
มือถืออย่าปิดเปิดมานะอย่าทำอะไรมานะมันจะ jailbreak หายนะ เนาะวันนี้หลังจากเขา jailbreak มาแล้วเนาะก็มาเปิด3 YouTube อีกครั้งหนึ่งเนาะ jailbreak มาแล้ว เพื่อเช็คเบิ่งการ jailbreak ของเราสถานะ jailbreak ของเราบ่ผ่านบ่ โอเคเนาะสถานะ jailbreak ของเรา yes เนาะติดตั้ง install AFC2 เนาะสำเร็จแล้วเนาะ วันนี้ก็ หลังจากเรา jailbreak สำเร็จแล้วเนาะเราก็ส่วนใครจะเลือก bypass แบบใดก็อย่าเนาะมื้อนี้เราจะมาเลือก bypass ผ่านอัน iBypasser เนาะฉะนั้นเราก็ไปใน YouTube ไปที่ลิงก์ที่เราเคยสอน jailbreak นั่นล่ะในลิงก์ใต้คลิปมันจะมีไฟล์ดาวน์โหลดเนาะ พอหลายคนใน ลิงก์ใต้คลิป ที่มี iBypasser ล่าสุด ที่แอนตี้ไวรัสนำเนาะ อาจจะบ่เป็นแอนตี้ไวรัสอัน นี่ จะดาวน์โหลดไฟล์บ่ได้โหลดมามันจะ มีปัญหา ดาวน์โหลด ถ้าตัวใหม่มันจะไม่มีปัญหา คลิกเปิดคลิกเข้าไปเนาะ ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะแล้วก็คลิกเปิดตัวนี้ จะเปิดหน้าตาโปรแกรมประมาณนี้เนาะ วันนี้ขั้นตอนต่อไปก็เจ้าต้อง login user เนาะถ้าว่าไผที่มีแล้วถ้าว่าไผยังบ่มีก็มาคลิก login เมื่อที่มีก็มาคลิก register ก็ไปเด้งไปที่เว็บไซต์เนาะไปสมัครสมาชิก user ของเจ้าแล้วก็เติมเครดิตส่วนไผต้องการเติมเครดิตก็แอด Facebook มาเฮารับเติมเครดิตเนาะหลังจากนั้นก็เอา user จะมา login ในนี้แป๊บนึงครับ วันนี้หลังจากจะเติมเครดิตเข้าไปแล้วมีเครดิตแล้วเนาะสมัคร user เรียบร้อยแล้ว jailbreak เครื่องแล้วเนาะแล้วก็เป็น iOS ที่รองรับการ bypass เนาะมื้อนี้เราจะมา bypass แบบใส่ซิมก็มาเลือกคำว่าของเราเป็น iPhone 8นะครับเลือกคำว่า 7 5X เนาะมันรองรับแต่ iPhone 7 5 iPhone X แล้วก็เป็นเครื่องที่ no MEID เครื่องของเราบ่มี MEID คลิกตัวนี้ คลิกโอเคไปแล้วก็รอ ถ้าว่ามันผ่านมันจะตัดลงมาประมาณอยู่7เครดิตหรือ6เครดิตนี่บ่แน่ใจเนาะ หลายคนที่เขาถามเฮาเข้ามาที่เฮาเคยบอกว่าถ้าว่ามันตัดเครดิตก็คือผ่าน แม่นมันตัดเครดิตคือผ่าน แต่ถ้าว่าเจ้าคลิกใน iOS ที่มันรองรับเนาะแต่ถ้าว่าเจ้าคลิกใน iOS ที่มันบ่รองรับอย่างเช่นเป็น iOS 14.6 มันตัดบ่มันตัดแต่ว่าเครื่องของเจ้ามันจะบ่ได้ เข้าใจบ่ความหมายเนาะบ่ได้หมายว่าเจ้าจะเป็น iOS หยังก็อย่าเจ้าจะคลิกแล้วเห็นมันตัดแล้วคือบ่ผ่านบ่แม่นแนวนั้นเนาะเจ้าต้องเป็น iOS ที่มันรองรับแล้วก็เป็นเครื่องที่ว่ามันรองรับสถานะรองรับถ้าว่ามันตัดเครดิตก็คือผ่านโอเคมันตัดแล้วบ่ตัด7เหลือ3คลิกโอเคไปเนาะอันนี้คือสำเร็จแล้วการบายพาสของเฮาขั้นตอนต่อไปเฮาอยากแก้ service แก้อัน iCloud Notification เนาะอาจจะมาคลิกคำว่า Fix iCloud and Notification Service คลิกตัวนี้แล้วก็โอเคแล้วก็รอ ตัวนี้ฟรีบ่ได้เสียเครดิตเนาะ อันนี้คือแก้ iCloud บ่ได้หมายว่าลบ iCloud ในเครื่องออกเนาะเป็นเครื่อง bypass แต่เฮาแก้ให้เฮาสามารถ sync iCloud ใน App Store เพื่อดาวน์โหลดแอปได้เนาะคลิกตัวนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือไปคลิกที่ Tool เนาะเพื่อไปลบ jailbreak ที่เฮา jail มาเพื่อ bypass กี้นี้เนาะแต่ถ้าว่ามันมี jailbreak เครื่องที่ bypass เฮาจะใช้แอปธนาคารบ่ได้เนาะถ้าว่าไผอยากใช้แอปธนาคารเนาะเวลาเครื่อง bypass มาแล้วอยากใช้แอปธนาคารให้มันเต็มรูปแบบก็จะมาคลิกลบ remove jailbreak หยุดเนาะเพื่อใช้แอปธนาคารธนาคาร banking application เนาะคลิกตัวนี้ แล้วก็รอ ถ้าว่าไผที่บ่อยากใช้ก็ปะเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าคนมักจะถามว่าบายพาสแล้วใช้แอปธนาคารได้บ่แล้วก็ลบ jailbreak ลบจังไดลบได้บ่เนาะก็เบิ่งตามคลิปนี้ก็เฮ็ดตามตัวนี้เนาะ ถ้าว่าเจ้าเป็นเครื่องที่เจ้าบายพาสมาจากโปรแกรมอื่น แต่ว่าโปรแกรมนั้นมันบ่มีตัวลบ jailbreak เจ้าก็มาใส่ตัวนี้ลบได้เนาะแต่เจ้าต้องสมัคร user แต่ว่ามันบ่ได้เสียเงินในส่วนของลบแอป jailbreak หรือว่าแก้แจ้งเตือนมันฟรีเนาะแต่เจ้าต้องมี user ในการล็อกอิน ส่วนเจ้าจะมีเครดิตบ่มีนี่บ่เกี่ยวเนาะใส่ได้หมด แต่ถ้าว่าบายพาสใส่ซิมหรือว่าบายพาสใส่อัน Wi-Fi เครื่องมี MEID และบ่มี MEID แบบนั้นต้องเสียเครดิตเนาะแต่เครดิต MEID หรือว่าเครื่อง bypass Wi-Fi จะ2เครดิตต่อ1เครื่อง ส่วนเครื่องที่ ใส่ซิมหรือว่า no MEID เนาะรองรับแต่ iPhone 7 หา iPhone X เนาะต้องเป็น iOS 12.0 หา 14.5.1 เนาะยกเว้น iOS 14.6 และก็ iOS 14.7 Beta 4 เนาะส่วน iOS 14.7 Beta 1 Beta 2 Beta 3 รองรับคือของเฮานี่เป็น iOS 14.7 Beta 3 iPhone 8 รองรับเนาะโอเคผ่านแล้วเนาะตัดเครดิตแล้วเนาะโอเคบัดนี้ก็สิบอกลูกค้า ผ่านแล้วลองดูดิใส่ซิมดูดิ
ผ่านแล้วบ่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ลองปิดเปิดเครื่องดูว่ามันปิดเปิดได้ไหมปกติไหม แต่ว่าข้อห้าม รู้หรือยังล่ะ
ห้ามอัปเดต
ใช่ห้ามอัปเดตห้าม restore ห้าม อันนั้นต้องบอกลูกค้าแต่ว่าเป็นเครื่องลูกค้าบอกเขาอย่าทำ ถ้าว่าทำไปแล้วอันเวลาเรามาทำอาจจะฟรีแต่ว่ามันจะยากเพราะว่ามันจะอัพไปเป็น 14.7 Beta 4 แล้วมันจะไม่รองรับการบายพาส
แล้วเขาใส่ iCloud ได้ธรรมดาปกติบ่ครับ
ใช้ iCloud ในการดาวน์โหลดแอปได้ แต่ว่า iCloud ที่ sync ไว้ในเครื่องเป็นอะไรนะเป็นตัวที่ว่าติดตามมันไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวเก่าอยู่ อันนี้มันเป็นการบายพาสไม่ใส่ปลดถาวร แต่ว่าดาวน์โหลดแอปมันได้อะใช้ iCloud ใหม่ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าว่าจะใช้ iCloud ติดตามเครื่องมันไม่ได้
อ๋อครับครับ
อันนี้ก็สำเร็จเนาะวิธีการบายพาสเนาะ iPhone 8 เนาะ iOS 14.7 ถ้าว่าไผที่เป็น iOS 14.7 Beta 4 แล้วเนาะเจ้าจะบ่รองรับฉะนั้นวิธีการก็คือเจ้าดาวเกรดมาเป็น iOS 14.7 Beta 3 เนาะถ้าว่า iPhone 8 iPhone X นะอยู่ในนี้คือ iPhone 8 iPhone X ถ้าว่าเป็น iPhone 7 ได้บ่ iPhone 7 นั่นก็รองรับแต่ iOS 12 หา 14.5.1 โอเคเนาะส่วน 14.6 บ่รองรับ 14.7 บ่รองรับการบายพาสใส่ซิมเนาะ 14.7 Beta 1 Beta 2 Beta 3 รองรับแต่ MEID บ่ว่าเจ้าจะเป็นเครื่อง No MEID หรือว่าเครื่องที่มันรองรับซิมในเมื่อก่อน แต่ณปัจจุบันนี้มันก็บ่รองรับอยู่ดีเนาะ 14.7 Beta 1 Beta 2 Beta 3 บ่รองรับใส่ซิม iPhone 7 รองรับแต่ 14.5.1 ลงมาหา 12.0 อาจจะเข้าใจเนาะ 14.6 ก็บ่รองรับ 14.7 Beta 4 ก็บ่รองรับ 14.1 14.7 Beta 1 Beta 2 Beta 3 รองรับแต่ใส่ Wi-Fi เนาะส่วน iPhone 8 ก็คือเครื่องของเฮาหรือ iPhone X รองรับแต่ iOS 12.0 หา iOS 14.5.1 รองรับใส่ซิมเนาะถ้าว่าเครื่องที่บ่มี MEID ถ้าว่าเครื่องมี MEID ก็รองรับ Wi-Fi เนาะและก็ iOS ยกเว้น iOS 14.6 และก็ iOS 14.7 Beta 1 Beta 2 Beta 3 รองรับใส่ซิมเนาะ และก็ iOS 14.7 Beta 4 บ่รองรับแล้วก็ 14.5 ก็บ่รองรับเนาะ โอเคนะหวังว่าจะเข้าใจเนาะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมถ้าว่าใครที่เบิ่งแล้วมีปัญหาหยังอยากสอบถามคลิกคอมเมนต์ได้ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าเฮ็ดแล้วผ่านจังได๋คอมเมนต์ไว้เนาะเพื่อให้คนอื่นมาอ่านจะได้แบบแบ่งปันความรู้กันเนาะแบบแฟร์ๆให้กัน เพราะว่าเวลาจะมีปัญหาเจ้าจะได้อ่านของคนอื่นคนอื่นมีปัญหาก็จะได้อ่านของเจ้าเพราะว่าหลายคนจะถามเฮาหลายเฮาก็บางทีเฮามีเวลาเฮาก็ตอบให้บ่แม่นเฮาบ่อยากตอบแต่ถ้าว่าเฮาบ่มีเวลาลูกค้าเฮาก็ค่อนข้างจะหลายแล้วเฮาก็มีเวียกอย่างอื่นนำเฮาก็อาจจะบ่ได้ตอบฉะนั้น เฮาอาจจะบ่ได้ตอบตามเวลาที่เจ้าต้องการฉะนั้นมันอาจจะเฮ็ดให้เจ้าเสียโอกาส เพราะว่าพอเจ้าหาคำตอบจากข้อยบ่ได้แล้วเจ้าเสียโอกาสเสียเวลาเนาะเสียลูกค้าไปเพราะว่าลูกค้าเขาว่าเขาบ่ได้ท่าเจ้าว่าท่าให้เจ้าถามเขาให้เขาตอบก่อนข้อยจึงให้เจ้าบายพาสบางทีเขาบ่ได้ตามใจเฮาแบบนั้นเนาะอันนี้ต้อง ค่อยศึกษาก่อนเบิ่งหลายๆคลิปและที่เวลาเจ้าเบิ่งหันเจ้าพยายามเจ้าอย่าข้ามเนาะ เจ้าอย่าข้ามเพราะว่าเจ้าเบิ่งหันบอกเลยว่าข้อยแทบจะบ่ได้หยังจากเจ้าเนาะบางคนเฮายังจะมาตอบคำถามอีกบาง1ตี1ตี2ตี3ตี4ยัน4โมงเช้าเฮาก็ยังตอบคำถามให้ลูกค้าเพราะว่าปกติเฮาจะนอน5โมงเช้าหา10โมงกลางเว้นเนาะหรือว่า10โมงเช้า ส่วนบางทีก็บ่ได้นอนเนาะก็ทำงานต่อเลยอันนี้คือเวลาของเฮาฉะนั้นก็ต้องเห็นใจเฮานำเนาะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอขอบใจ